ถ้ามีใครสักคน ตั้งคำถามกับเราว่า ทำไม เราต้องมีสังคม ต้องอยู่ร่วมกัน ต้องเคารพกัน ต้องมีกฎหมาย ทุกคนต้องทำตามกฎหมาย ต้องรวมกันเป็นรัฐประเทศ ต้องรักชาติ ต้องมีรัฐบาลดูแลประเทศ ต้องสนใจการเมือง ต้องเปิดประเทศ ต้องรู้จักแม้กระทั่ง ประชาคมอาเซียน หลายคนคงยากที่จะตอบ และคิดว่าชีวิตตัวเรา เกี่ยวข้องอะไรด้วย แค่หาเลี้ยงปากท้อง ดูแลคนที่เรารัก ต้องสนใจอะไร แต่หลายคนคงไม่รู้ว่า ที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ก็เพราะพวกเรานั่นแหละ ที่ช่วยกันทำลายประเทศ เพราะไม่ใส่ใจคนอื่น ไม่สนใจกฎหมาย ไม่ห่วงอนาคตของประเทศ ไม่คิด
The troops move under fire from bullets and grenades.
จะเรียน รู้ข้อผิดพลาด ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่จะยอมทำความเข้าใจ สิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปในบ้านเมืองของเรา เริ่มแรก เรียนรู้กับคำว่า รัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้เรามีการศึกษาด้านรัฐศาสตร์เพื่อให้เข้าใจในการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม เป็นทฤษฎีหลักของทุกประเทศ ทุกระดับการปกครอง ระดับชุมชน ระดับประเทศ จนถึงระดับโลก เราจะมีการเมืองที่ดีได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่ยอมเข้าใจรัฐศาสตร์ ควบคู่ไปกับการศึกษาด้านรัฐศาสตร์ อันได้แก่ รัฐประศาสนศาสตร์ Public Administration ชื่ออาจจะฟังยากและไม่เข้าใจความหมาย แต่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วิชาบริหารรัฐกิจ ที่จะเป็นเครื่องมือให้เราเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการและการบริหารงานของภาครัฐ หรือระบบราชการต่างๆ รวมทั้งองค์กรต่างๆของรัฐ ถ้าการเมืองที่ปกครองโดยรัฐบาลที่บริหารประเทศ โดยไม่ใช้หลักรัฐศาสตร์มาบริหารดูแล ชีวิตพวกเราจะเป็นอย่างไร และถ้าพวกเราทุกคนไม่รู้จักรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา บ้านเมืองจะวุ่นวายแค่ไหน และต้องลำบากเพียงไร ที่ผ่านมาพวกเราเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ได้สนใจว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงคืออะไร ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะเรียนรู้และเข้าใจกันสักที
รัฐศาสตร์ ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ
รู้จักแต่ว่าเป็นชื่อคณะครับ
ไม่รู้ความหมายค่ะ รู้แค่ว่ามันเกี่ยวกับการเมือง
ก็ป้าก็ก็เคยได้ยินตั้งแต่เขาพูดเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไรมันเกี่ยวข้องยังไง
รู้แค่ว่ามันเกี่ยวกับการเมืองแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร
คงไม่ไม่ถึงไม่เกี่ยวกับกฎหมายแล้วมั้งครับกฎหมายก็เป็นนิติศาสตร์เนาะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมกันเรียนรู้กับคำว่ารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ได้ในงานประชุมวิชาการรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สิบห้า ครับ
วันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียน เมืองพัทยา ในงานพบกับปาฐกถาพิเศษจากแคทเธอรีน เอ โบวี สนใจลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส พี เอ สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ อีเมล helpdesk at pspa สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม หรือโทรฮอตไลน์ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ สอง สี่ สาม ในเวลาราชการ จัดโดยคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาและสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนร่วมใจเรียนรู้ก้าวทันรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ ประเทศชาติจะก้าวไกลและโดดเด่นในสังคมประชาคมอาเซียนอย่างแน่นอนครับ